สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มาเดี่ยวครับผม
มื้อนี้ <laughs> มาอยู่กับช้าง โอ้ บ่แม่น <laughs> เอ้า นี่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูก
สวัสดีค่ะ
ภูตะ เห็นไหม ภูตะวัน มื้อนี้มาอยู่กับลูกกับหลานนะครับผม มาเดี่ยวมาตั้งแต่มื้อวาน มาตั้งแต่มื้อคืน มื้อกะมากินแจ่วฮ้อนแจ่วหยังกันอยู่นี่ละ อันนี้ตอนเช้านะครับ พร้อมที่จะลุยงานเนาะ
3 โมง
เฮ็ดกับข้าวกับ
ตัดเที่ยงแล้ว
3 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่งนัดลูกค้าไว้นะครับผม อ่ะ ไปหากินข้าวกัน
ไปเบิ่งเมนูครับ
เมนูวันนี้มีอะไรบ้าง เมนูนะครับผม ลาบหมูฝีมือพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ อันนี้ผัดผักบุ้งฝีมือมินตานะครับผม อันนี้เป็นของปิ้งย่างนะครับ ไปซื้อมาฝีมือมาเดี่ยวครับ <laughs> เนี่ยอาหารของเราเมื่อมาพร้อมหน้าพร้อมตา อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นคนสกลจ้า
ผู้พิงคนสกล ทางนี้ก็มี ฮะ อ้าว
สวัสดีค่ะ หนูใบเตยคนอุดรจ้า
ใบเตยคนอุดรนะ ภูตาสวัสดีแล้ว มากินข้าวครับ อยากกินจวดกินอยู่นี่ล่ะ ทาง เอ้า ว่ามันลูกค้ามาและบ่บาดนี้ ลูกค้ามาแล้วก็ โอ้ ลูกค้ามาแล้วนะครับผม เพิ่นนอนอยู่อุดรเนาะ มื้อนี้เนาะ เพิ่นมาจากกรุงเทพฯ <laughs> ลูกค้ากรุงเทพฯ มาครับ แบบนี้เลย แบบเท่ๆ
กินแบบนี้
เฮ้ย กินข้าวงายวันนี้นะครับ พอดีลูกค้ามาแล้ว แต่ว่า โอ้ กันเองนะครับ เป็นกันเอง ก็ที่ทั้งร้องแล้วก็ที่ทั้งถ่าย MV นำ
หาให้เจอหรือเปล่า
ต้องกินก่อน
กินแบบนี้แซ่บ
ลาบหมู
ผักบุ้งบำรุงสายตา
ลาบหมูแบบเท่เลย ที่เฮาเฮ็ดจิ้มจุ่มมื้อคืนนี่ล่ะ มันเหลือที่เป็นอันเนื้อสไลด์เนาะ เอามาฟักเลย
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อย อร่อย
คราวนี้ก็ 9 โมง 20
ไม่เพียงวางค่ะ
ครับเพิ่น นั่นมานำเนาะครับผม พ่อเพิ่น เอาของมาฝากนำ
ได้แล้วแต่ก่อน
อ่า
เป็น
ขนมครับ
แม่
ทั้งขนมทั้งน้ำนะครับ
กินเสียบ
ทั้งเด็กน้อยแล้วก็ให้มาให้ทิปหลานแล้ว นะครับ
คู่ละ300,000กว่า
คนละ300,000ถ้าเป็นตีเงินเล่า300,000กว่าบ่ แล้วก็ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์กลับมาเดี๋ยวได้เนี่ย พัดลมปรับ
ความอุ่น
โคอย่างเงี้ยกันนะ พัดลมอุ่น
ก็ฮีเตอร์
ฮีตเตอร์ ครับสำหรับขันหนาหนาวเขามาเปิดแล้วมันจะ อุ่นนะครับ เป็นพัดลมอุ่นมาให้ผู้ละเครื่อง
ไปตัวไหนตัวที่อาให้เหรอ
ผม
แบบนี้พอแซ่บพี่น้องกินแบบนี้พอแซ่บเลย
กินแบบยืนแซ่บกว่าแบบนั่งเด้
ลาบหมูกับบริเฮ็ดมันดนดนนานมาก
ต้องไปซื้อเนื้อ
อืม มันมีอยู่แล้วไง
อันนี้ก็
อ๋อหมูเมื่อเช้าเนี่ยเอาหมูเมื่อคืนนี่นะ
แม้นอันนั้นก็มันดัดแปลงเลยมา
ว่าพ่ออยากกินอาหารอีสานอันแรก
อืม
กิน
สิกิน
ครับ
ก้อยล่าเนื้อกับบ้านเปิด ไปแล้วเป็นไงแต่ว่า ลาบหมู
แบบนี้นะฝีมือพานอยู่
หืม
อะไรลูก
ข้าวอ่ะ
โอ้ย
อืมนะ
บ่ว่าแต่ผ่านธรรมดาแล้ว
ของพ่อได้
โน
งานเพ่งบ่ค่อยมีก็ไปเปิดร้านขายลาบแล้วค่อย
No, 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 no. น้ำเย็น
ผักจากสวนเขา อยากกินผัก ให้มันได้กินผักนะมันเป็น มันคักกว่ายาพุ่นเด้ ผักนี่
มาให้แม่มา
อื้อเย็นไหม
กินผักเป็นอาหาร
อื้อเย็น
บ้านลาบหมู
ไหนบอกว่าจะกินน้ำเย็นไง ไม่กินถามหมดที่จะกินน้ำ
แซ่บเสย
ทิ้งขยะค่ะ ทิ้งขยะค่ะ
วางไว้กันเลยเดี๋ยวพ่อ
อืมมาถึงก็ทิ้งขยะ
อ๋อไม่ได้อิ่มแล้วบ่
ไปล้างมือกินน้ำ
เออไปเตยอันหิวมันอันกินก่อนนะ
โอ้กินก่อนมื้อแล้ว อาหารเด็กหน่อยมันเป็นพวก
ได้สาม
ปิ้งย่าง
อืมก็แต่เหลืออีกสองคำ
ครับมีไส้กรอกก็มีปิ้งตับนำ
น้ำที่ปาก ถังอีกถัง
ไปเช็ดมือก่อนแล้วค่อยมาเอาโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์มา เดี๋ยวทิชชู่มานะ ทิชชู่หนูนั่นแหละ
ก็กินแบบนี้แซ่บเลย
เอาไปค่ะลูก
เก้าอี้ก็มีอยู่ครบกันเบิดนั่นละคันที่นั่งกินแต่ว่ามักแบบนี้
โอ้
<laughs> ฮะ
เหลืออีกคำหนึ่ง
อู้ เอาอีกเหลืออีกคำนึงก็หมด เอาอีกไหม อิ่มพอดีสิ
แล้วก็กินเยอะหิว
ทิ้งด้วยเอาไปทิ้ง
ถ้าใครหิวมากินเลยเด้อเนี่ยเด้อ
เอาขนมไหมลูกเอาไหมเอาขนมไปกินไหม เอาอะไรคอนเฟกเหรอเอาอะไร เอาคอนเฟกก็ได้ไป
หนูอิ่ม ต้องกี่คำถึงอิ่ม
เอาคอนเฟกเยอะๆ
ได้ถึง10ไหม ไม่ถึงบ่
นำเหนอพี่เตยดีกว่ามันอร่อยมาก
แต่กินไม่หมดแน่
หนูกินไม่หมดเนี่ย
ไม่ต้องกวาด ห้องได้เลย กวาดห้องข้างล่างกัน
หลานสาวเขาอยู่ในห้องนี้นะครับสามสาว เขาไปเรียนอยู่ในห้อง โปรเจกต์นี้มันจะมีฮอดมืออื่นเนาะ มือเฮือก็ยังสิมีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับสำหรับมันเดียวคงจะอยู่ถึงมือเฮือถึงวันที่17
ต่อไปเนี่ยเบิ่งกัน
ก็บ่แน่คือวันที่10เปลี่ยน
ถ้ากันเร็ว ก็ทายเร็ว
ถ้าใช้เร็วถ้าเสร็จเร็วก็คงจะเป็น ฮอดแค่มืออื่น เพราะว่ามันต้อง รอคิวกันนะครับถ้าเฮาเฮ็ดงานบ่แล้วเฮาก็
จริง
บ่ให้
โปรเจกต์เมา
ลูกค้าอื่นขึ้นมา
เครื่องแต่งเฮ็ดดนตรี ต้องถ่าย ครบเลย
จบอยู่ที่ เนี่ย ผู้น้อยๆน่ะ บักน้อยๆน่ะมันเฮ็ด เทั้งเขียนเพลงแล้วก็มาเฮ็ดดนตรีทั้ง อัดทั้งหยังทุกอย่างถ่าย MV จบเด็ดจนได้เบิ่งเลย
ไทยมาบางน้อยๆอันนี้ก็ใหญ่อยู่นะ
บักน้อยๆคือกัน บักใหญ่ๆตั้งแต่กี้บักใหญ่ๆเป็นผู้สอนบัดเอาไปมา ว่างมือปล่อยให้บักน้อยๆเฮ็ดบัดนี้ทั้งเอาไปเอามา ก็เลย บ่ทัน ผมบ่ทันเทคโนโลยี
<laughs> บ่ทันหยัง
เทคโนโลยี
โอ้ อย่าว่าคือเก่าแหละ
ผมใช้ตั้งแต่สมัย58นะตั้งแต่ไอ้ ใช้ตั้งแต่ซูเปอร์วีพุ่นน่ะ
บางที่ คน ยิ่งเก่ายิ่งเก่ายิ่งเก่านะ
แต่ว่าความ ในแนวคิดมันก็ คนใหม่ก็เฮ็ดตามคนเก่านั่นล่ะ แต่ว่ามาดัดแปลงแก้ไขประยุกต์ขึ้น ใช้ตั้งแต่สมัยกล้องแบกนี่ครับพี่น้องแบกแต่บาตั้งแต่ผมเรียนมา
เอาแมว แมวผู้ใดมัน
โอ้ยหลายโพดแตกลืมๆว่ามันบ้านมัน
เมื่อวานอันอยู่นี่บ้างดน
แมวส้มแมวส้ม
เนี่ยเนาะลูกค้า <coughs> คันเฮา บ่ไกลปานใดเพิ่นก็มาหา
กันเอง คือยังหนุ่มท่องไทยเราว่า ถ้าเฮ็ดดีถ้า จากไปหากันอาจารย์ มันบ่ต้องเลิศหรูบ่ต้องหยัง แอมฝาเก็บตวงผมก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
ไม่อร่อย
แม่นสิแอมฝาเก็บตวงเฮ็ดอยู่กลางทุ่งก็สินำไปคือเก่าว่าซั่น
มัน ใหญ่มาก
แกไม่ได้ปะ เพิ่นอัดแน่นเป็นฟ้าขวด
นี่ยังหมากไหมเหรอ ของพวกน่ะ
แบรนด์นีออนเนี่ยได้นี่
เป็นของฝากของต้อนนะครับอันนี้เป็นขนมยังนะสอดใ
แม่เอาทิชชู่ให้แม่ก่อน แต่มึงนั่น
ส่หมักนัดนะครับ ตัวนี้เป็นคุกกี้นะครับ ตัวนี้เป็นคุกกี้ พวกนั้นเหมือนกับว่าไอ
ป้าอ้อนเอามาฝาก คุณย่าเอามาให้คุณย่าเอามาฝาก
ราคาก็ 160 บาทอันนี้เป็นอีหยังไงเป็นถั่ว
คอนเฟก
คอนเฟกเหรอ เต็มงัดเต็มครับ
อะไรเนี่ยแม่อันนี้คืออะไร
ก็เนี่ยเหมือนปู่เอาขึ้นมาดูเมื่อกี้ไส้สับปะรด
ของไอ้ บ้าทั่วพุ่นบ่แม่นอันอย่างเดียวได้เลยบักถุงบักใหญ่หนึ่ง เอามาโชว์ที่ไปผู้พิง
อ่ะ
มีอะไรบ้างมาโชว์ดิโอ้เหมือนกัน
เหมือนกัน
ตัวนี้เหมือนกันเนาะมี3อย่างเนาะ
คุกกี้เหมือนกัน
2ชุด
อะไรคะ
แต่ว่ามีอันนึงที่มัน
กันมามันซื้อของมาฝากพร้อมนะครับ
สับปะรดเหมือนกัน เอ้ยสับปะรดเหมือนกัน
เอ้าตัวนี้คนละแบบตัวนี้อีกแบบหนึ่ง
อะไรนะอันนี้ก็ไส้สับปะรดนะ
อืมแซ่บเพื่อน
ป้าดเถอะ เปิ้น
แต่เข้ม
เอาคอนเฟกต์มาให้พ่ออันนึงแล้ว โอ้มีแต่เด็กหน่อยเลยจะกิน
ป้าดเด็กหน่อยถือเลขเลยมื้อนี้
พูดตามไปหรอพูดตามไม่พูดตามต้องมายืนตรงนี้
เพราะตาต้องไม่อยู่ข้างหลังแม่ ไม่เห็นเลย พี่พิง
อยู่นี่จะเห็น
ไปดูดีๆเดี๋ยว
อ๋อสวัสดีหน่อยสวัสดี FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
โน้นยายตัวคนอุดรจ้ะ เป่าดู จำได้ปะ <laughs> จำอะไรเนาะ ป้าตัวบ่ได้กินลาบอัน
เปื้อน
บ่ได้กินลาบหมูด่วนคือแซ่บเถอะ
1 2
กินมื้อเช้าเลย
ที่จริงอ่ะก็มันก็บ่ทันได้สายเด้ครับ เป็นเวลาปกติน่ะที่เฮากินข้าวเช้า
ความแซ่บของเขามันสิอยู่หนึ่งรสชาติสองบรรยากาศ
บรรยากาศ
เหมือนเขากินข้าวอยู่ทุ่งเนี่ยมันเป็นหยังมันก็แซ่บ
กินข้าวส้มกันนี่แซ่บ
เพราะบรรยากาศ ยืนกินบ่มีหยังมากมาย
อยู่ทุ่งนาบ่ต้องปูสาดก็ได้ ป๊าดมันแซ่บอีหลี จำแจ่วก่อนมันจะบับ อันนี้เป็นแจ่วบอง เนี่ย แจ่วบองนี่มันจะเพิ่นจะขายอยู่ที่ร้านขายปิ้ง ขายปิ้งย่าง
ไปซื้อรอบสอง
ลืม
รอบแรกเอ้าลืมแจ่ว
โอ้คักว่ะครับอ่ะ
เอาเขา
อิ่มแล้ว
สำหรับมื้อนี้เนาะ
เขาเบิดเลย กินทั้งกล้องนี้ <laughs> แซ่บหลาย
<laughs> เราคงจะเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะ เอาบรรยากาศของความ เป็นบ้านๆของเฮาของครอบครัวพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับมื้อนี้ครบเลย แต่ว่าผู้หนึงไปแล่นวาวนะครับ อันนั้นบ่ต้องเว้าถึง <laughs> ไปแล่นวาวแล้ว ก็เลยบ่ใครได้เข้ากล้องเมื่อวานนี้ เขาน้อยนึงมานั่งกินนั่น สินดาดน้ำน้อยนึงแจ่วฮ้อนนะ
เจ้าฮ้อน
ครับเอาบ่เป็นหยัง นะมักไปมักมันมักฉันต่างหาก <laughs> เอาเราคงจะไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวไปเคลียร์งานลูกค้าบางที่ก็อาจจะมี เบื้องหลังมาให้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับตอนเราบันทึกเสียงเมื่อนี้ 3-4 งานเพลงเนาะแล้วก็พร้อมกับถ่าย MV ด้วย ถ้าแล้วก็คือเอาไปเรื่อยๆจนแล้วล่ะทั้งหมดนั่นแหละนะครับผมเอาขอบคุณเลยที่ติดตามนะครับผมพญายสัมฤทธิ์นะครับพร้อมกับลูกหลานทุกคนก็คงจะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ